สวัสดีครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วครับ ขาด3คน ซาแน่20นาทีครับ25นาที เพราะว่ามีแต่คนหลักว่า ตาอ้วนก็ต้อง แยกออกมา เฮ็ดหนูครับ6แต้มเบาๆเนาะ ครับ ทำกันไป สมัครครับ มาเฮ็ดออกมาเฮ็ดกับข้าวครับ เพราะว่ามื้อนี้ เชฟโจ้ก็บ่ได้เมื่อคืนบ่ได้เฮ็ดกับข้าวหยังไว้ ครับ เฒ่าแก่ซื้อไอ้เนี่ยมาให้พอดี ครับ2โล สมัครมาก้อยตอนเช้าครับ ก้อยแล้วจุน้ำครับ
เอาไอ้แขนไปไหนแขนวางไหนครับ
เมื่อคืนคนหลายคัก ครับ วันไหล เสียดายแต่เพิ่นเปิดเพลงเพิ่นทั้งแห่ผ้าป่าบ่เซาจักเที่ย หลังจากรถแห่ ผ้าป่ามาส่ง เครื่องอยู่วัดก็เปิดรับ ทางเฮาก็ฟ้าวเร่งตั้งเวที อยากถ่ายคลิปก็ ยากนำเพลง อยากดักหนูอยากดักอยากถ่ายคลิปก็อยากถ่ายโอ้ ก็เลยอ่ะ บ่ได้จักอย่าง เมื่อวานไว้ถ่ายคลิปอันคน หลายๆย่างเข้าไป ถ่ายรถให้พี่น้องเบิ่ง ไปพ้อน้ำฉีดสีกเหมือนดีโทรศัพท์บ่แตก เหมือนตีลังกาทวนเลยอัน รองเท้ามันบ่มีดอกยางนะมั้ง โอ้มีแต่ตัวงามๆครับ6แต้ม หนูน้อย3หนูรุ่น3หนูใหญ่3เป็นของ สร้างเชียนไดนาโม3เชียนล้าน1สมัคร ครับ ของผมฟาว ได้ยัง
ยมไปเลย เดี๋ยวมาเตะ
เอาบ่มาล้นให้แต่วันนี้มันจะได้แล้วบักลานเอ้ยไปปั่นแล้ว
เฮ็ดยากว่ามัน มันหมดเลยวะ
โอ้ชาวบ้านเพิ่นก็มาซอยกัน เก็บกวาดดีๆครับ ทั้งหลวงพ่อเพิ่นก็พาเฮ็ด ชาวบ้านก็ ซอยกันดี สมัครสมานสามัคคีกันดีครับ ขนาดคนหลายๆขยะหลายๆเฮ็ดคือจัง บ่มีหยังเกิดขึ้นเลยนะเมื่อคืน
หารกันซื้อคนละใบ
<laughs> รางวัลที่หนึ่งเดียว อะไรอีมาเฮ็ดบ่เนี่ย
เฮ็ด
เฮ็ดยังเฮ็ดอยู่
ซื้อรถกระบะตามกฎเลยไม่เป็นอะไรซื้อของอย่างเดียว ของ <laughs> จริง
เอ้าอีไป ซื้ออะไรได้รถมันบ่ได้พังอีกเที่ย
ซื้อแบบพวกเนี่ยของกินเติมแก๊สเติมยังเนี่ย <laughs> ตึกแหล่าหนูเนี่ยนี่เอส ถูก
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเลยจะไปไหม
ไปอยู่นี่แหละ
มันหรอก
เห็นเป็นรถขั้วเลยเห็นเป็นรถเซอร์วิสเลยวิ่งตามเลยวิ่งตามประกูลเลย
ไปเสีย
ผมไปตั้งแต่รางวัลที่2แล้ว
มันโพดสิว่ามันก็เลย นั่นสิ หนูมันเนี่ยบ่คือหนูบ่มันเนาะ
หนูชัยภูมิคักครับวะ มีแต่บักเอฟเอฟวะ
มันงแมว แบบสูดบ่ได้เลยขาดอย่างเดียวเลยนะ
ยังสำรวจเบื้องล่างบ่มีผู้ใดลืมเลย
คนแรกคือมันไหนครับ
บ่คิดว่าบ้านมาบ้านเจ้าของยี่ได้หลายวันนี้ หรือว่าโอ้เสียนมันเป็นหาไปแล้วบ่ หรือว่าเขาอาศัยช่วงเพื่อนมาเที่ยวงานแล้ว <laughs> แน่นอน
คนมาก็หลายแล้วคนมาหลาย
โอ้แต่หอย
ผมสาเนี่ยมันกินหลายกล่องเนี่ยมันบอลันซื้อเด้อันนี้คืออันแรกนะใส่นี่ไง มองครับมองเจ้าใส่บ่วงนี่มองหาทางไปเนี่ย
อืม
แม่งย้อนน้องไปช่วยงานบวชมาพ่อก็เลยได้หนู
โอ้บักกอนาเทียบใช่ไหม
นี่ครับ
อ่า
เนี่ย
แบ่งไว้นะเด้อเดี๋ยวก้อยไว้ตะอ้วนกับ ตะมักก็เด้อ
แบ่งก้อยไว้นะเด้อ
หมดหรือยัง
เริ่มหมอย134 โล
134ฮอดพุ่นก็ประมาณ เที่ยง เอาเป็นเที่ยงครึ่งก็ได้
ใหม่เขาก็ยังเก็บตรงนี้ตลอดเนาะ
โอ้หมู่บ้านยังตั้งบ่าย 3เนาะไปพิจารณาก่อนมีหนูมีหยังบ่ ไปก็พักเล่นๆเบิ่งแดดเบิ่งลมจักหน่อย ยังเอา คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ไปฟ้าวกินฟ้าวเดินทางครับผม ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ